สวัสดีครับก็คือมีคนถามเรื่องการเปลี่ยนตัวนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเราก็ดูคะแนนด้วยเดี๋ยวจะขออธิบายสั้นๆนะครับ ก็คือ วันนี้เราจบ อยู่ระหว่างในการแข่ง Gameweek ใช่ไหมครับ ก็สามารถเข้ามาดูคะแนนได้กดที่ทีมของฉัน ทีมของฉัน Gameweek ที่คนบอกว่าพี่ครับ Gameweek ผมหมายนี่ครับ กด back ตรงนี้ คะแนนของคุณยังอยู่นะครับ ทีมของคุณยังอยู่นี่กดเข้าไปดูทีมของฉันได้เลยครับ ก็คะแนนก็จะยังขึ้น แต่นี่ยังไม่มีนักเตะตัวไหนเตะก็ปล่อยไปก่อนครับ ทีเนี้ยมันก็มาคำว่า ที่ Premier อยู่นี่ free team อยู่นี่นะครับ ก็คือสามารถเริ่มจัด Gameweek 2ได้แล้ว ทีนี้ทัวร์นาเมนต์นะครับ มันก็จะมี อันนี้เราไม่ได้จัดพรีเมียมก็เลยมีคำว่า free team free team นะครับ ก็คือทำไมถึงต้องมีคำว่าทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยคะแนนเราไว้สำหรับดูคะแนนนะครับ ว่าไอ้คะแนนสะสมตั้งแต่ Gameweek 1ถึง5ตอนนี้ผมเท่าไหร่แล้วครับ อันนี้ดูเฉยๆ ไม่ต้องกดเข้าไปดูทีมหรอกครับ เพราะว่าทีมจะไม่มีคะแนนนะ มันจะเน้นให้ดูแบบคะแนนรวมไปเลยอ่ะแต่ที่เราอยากกดคือกดตรงนี้ครับ แล้วกดคำว่า Gameweek พอกดคำว่า Gameweek แล้วอะครับ เราอยากจะไปดูคะแนน Gameweek 1ให้กดนี่ไป แล้วก็กดไป เห็นไหมมันจะไม่มีคำว่าเปลี่ยนตัวแล้ว ก็กดไปที่ทีมของฉัน คะแนนมันก็จะขึ้นมา แต่นี่นักเตะยังไม่เตะก็ยังไม่มีคะแนนเหมือนกันนะครับ ทีนี้บอกว่าแต่ผมอยากเปลี่ยนตัวแล้วครับ ถ้าสมมติว่าคู่แรกเริ่มเตะเมื่อไหร่อ่ะ เราก็จะสามารถเปลี่ยนตัวได้ของ Gameweek ถัดไปเลยครับทำยังไงครับ ก็เหมือนเดิมกดทั้งหมด Gameweek นี่ครับ เริ่มเตะ Gameweek 1คู่แรกก็สามารถเปลี่ยนตัว Gameweek 2ได้เลย กดเข้ามาตรงนี้ครับ มันจะ Copy ทีมของ Gameweek 1มาให้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนตัวได้ตามโควต้า โควต้าจากไหนครับแอด ดูจากกติกาได้ครับ แต่แอดเคยสรุปมาเป็นตารางง่ายๆ หรือยากกว่าเดิมไม่รู้ มาอยู่ตรงนี้ก็คือ รอบนี้มันแบบเปลี่ยนได้2คนครับ เปลี่ยนกับกัปตันได้ไหมแอด เปลี่ยนได้ครับ ไม่ได้นับเป็น1คนนะครับ เนี่ยเราก็กดเปลี่ยนเลยนี่ลบ แล้วก็กดเปลี่ยนเป็นใครก็ได้ครับ1แล้วก็ เปลี่ยนตรงนี้ เดี๋ยวขอตัวถูกๆหน่อย <laughs> ก็เปลี่ยนมาก็อย่างเงี้ยครับ กดไปเลย ทีนี้ เอ๊ะแอดสีเหลืองนี่คืออะไรครับ เพราะว่าเราจะมีการอัปเดตตัวเจ็บตัวไม่ฟิตตลอด มาดูได้นะ เฮ้ย สีเหลือง กดเข้ามาครับ ดูโปรไฟล์ ฟิต 50% เราก็อาจจะอยากเปลี่ยนตัวเขาก็ได้ใช่ไหมครับ ก็ทีเนี้ยบอกเปลี่ยนกัปตันยังไงครับ ตอนนี้เป็นโรนัลโด ก็แค่เลือกใครสักคนครับ แล้วบอกว่าตั้งเป็นกัปตัน อ่ะ เนี่ยเปลี่ยนไป2ตัวละ อยากเปลี่ยนตัวอีก เห็นไหม มันก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว เพราะเราเปลี่ยนไป2 ตรงนี้มันก็จะให้เราลบตัวไม่ได้ แปลว่าเปลี่ยนไม่ได้ ก็แปลว่าคุณเปลี่ยนตามโควต้าแล้ว ก็กดยืนยัน มันจะขึ้นมาเหมือน3ตัว แต่จริงๆอ่ะ เปลี่ยนตัวจริงๆอ่ะ แค่2นะครับ ไอ้กัปตันมันไม่นับว่าเป็นเปลี่ยนตัว ถ้าโอเคแล้วก็กดยืนยัน มันก็จะเสร็จแล้วครับ คำว่าเปลี่ยนตัวก็จะหายไป แต่ว่า ที่แอดแบบว่าอยากสอนอีกทีว่าเผลอกดเข้ามาผมทำไงครับ ถ้ากดยืนยันจบเลยไหมครับ คือมันยืนยันมันแก้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นคุณกดปุ่มนี้ครับ แล้วก็ back ไป มันก็จะกลายเป็นว่าคุณยังไม่ยืนยัน เห็นไหมกดเข้ามา อย่าไปถ้าไม่ได้เปลี่ยนตัวยังไม่อยากทำอะไรก็กด back มันจะนับว่าคุณเข้า Gameweek 2แล้วเปลี่ยนตัวยืนยันแล้วห้ามเปลี่ยนอีกก็ต่อเมื่อเมื่อกี้ครับ ที่แอดจัดตัวไป 3 ตัวแล้วแอดกดเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ครับมันถึงจะนับว่าห้ามเปลี่ยนอีกไป ก็พยายามดูตรงนี้ครับที่เคยสอนไปว่าแต่ละ Gameweek มีโควต้าเท่าไหร่ เหมือนเดิมครับ ยืนยันอีกทีนึงว่าการนับคะแนนของทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็คือมันจะโชว์คะแนนทั้งหมดของสะสม เดี๋ยวพอ Gameweek 2เตะจบเนี่ยมันก็จะเอา Gameweek 1บวก2แล้วก็มีคะแนนของคุณครับ แต่ถ้าคุณอยากดูเป็น by Gameweek ไปว่า Gameweek 1ได้กี่คะแนนก็กดอย่างนี้นี่ Gameweek 1ผมได้ 50 คะแนน Gameweek 2ได้100คะแนนอย่างเงี้ยครับ แล้วสรุปคือเท่าไหร่ก็ 150 กดตรงนี้มันจะขึ้น 150 ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เล่นบอลให้สนุก ไม่ได้เล่นสิ เล่นเกม ให้สนุกนะครับทุกคนขอบคุณครับ